มองขาดทะลุแก่น คัดมาเน้นๆ อ่านแล้วสนุก สวัสดีครับ ผมหนุ่มหน้าหนากับม้า8ตัวนะครับ หรือว่านามปากกา การุณสมายนะครับ จาก ชื่อ Facebook นะครับ วันนี้เราจะมาพบปะพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อกลยุทธ์เชิงจิตวิเคราะห์นะครับ ที่เดินเรื่องด้วย สามก๊กนะครับ เดินเรื่องด้วยสามก๊กนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง เอ่ยก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผม ได้เขียนนะครับ เขียนโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบเขียนนะครับ ก็ คือผมว่าก่อนที่เขียนเนี่ย ผมก็อ่านหนังสือมาแบบโอ้หลากหลายแนวครับ คือผมก็ไปค้นพบว่า คือถ้าเราอ่านอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ได้พูดคุยกับใครเลย หรือว่าเราไม่ได้เขียน หรือว่าเราไม่ได้ทำการเอาท์พุตปล่อยออกไปเลยนะครับ เราก็จะลืมนะครับ เราก็จะลืมก็เปรียบเทียบอุปมาดังแบบ วิศวกรรมโยธานะครับ ก็ใครที่ทำการทดลองนะครับ กับเด็กที่นั่งหลังห้องนะครับ เล่นกันนะครับ พอถึงเวลาสอบเนี่ย คนที่ทำการทดลองนะครับ เขาก็จะจำได้ขึ้นใจกว่านะครับ คนที่แบบคอยเอาเฝ้าดูอย่างเดียว เช่นกันนะครับ นั่นคือจุดประสงค์ที่ผม ลองเขียนดูนะครับ ลองเขียนดูเพื่อเอาท์พุตออกสิ่งที่ผมออก แล้วผมก็ค้นพบว่า ถ้าจะเขียนเนี่ยนะครับ ถ้าจะเขียน คือแบบถ้าจะมาถึงแบบมีแบบหลักการเลย เฮ้ย 1 2 3 4 5 เนี่ย คนเขาไม่ค่อยอ่านกันนะครับ เพราะว่าผมเริ่มจับจุดได้ว่า ผู้คนเนี่ยเขาชอบแนวแบบ storytelling นะครับ แบบต้อง มีเรื่องเล่านะครับ ต้องมีเรื่องเล่าแบบนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เอ๊ะ คิดเอะในใจ ไอเราจะเขียนแบบแนวจิตวิเคราะห์ จิตวิทยา แนวแบบ แบบ การพัฒนาตัวเองเนี้ย เอาเรื่องไหนมาเล่าดีวะ ผมก็ นึกในใจ เอ้ย จะเอาเรื่องนู่นนี่เล่า เหมือนว่า งั้นผมเอาเรื่องสามก๊กมาเล่าแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ยังแบบ พอมีพื้นฐานมาบ้างนะครับ แล้วบางทีอย่างผมอ่านแบบแนวจิตวิทยามาเงี้ย แบบความคิดมันเชื่อมโยงกับสามก๊กพอดี ผมเลยหยิบเรื่องสามก๊กมาเล่านะครับ ถ้าใครเคยเป็นแบบ เพื่อนหรือว่าผู้ติดตามในเฟซครับ ก็จะเห็นนะครับ ผมก็ชอบเขียนแนวสามก๊ก แต่จริงๆนะครับ ถ้าสังเกตดูจริงๆ มันมีมากกว่าสามก๊กนะครับ บางบทความนี่จะมีแบบมีประวัติศาสตร์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็อยากให้ เข้าใจตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าคนที่ไม่เคยอ่านสามก๊กแล้ว สามารถเข้าใจได้ไหม จากที่คุยกับหลายๆคนนะครับ เขาก็บอกว่า บางคน อ่านแล้วอ่านบทความผมแล้วเนี่ย เฮ้ย เข้าใจง่ายเลย หรือไม่ก็บางคนโอ้ผมอ่านหนังสือพี่แล้วเอาไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้ดีมากเลย นี่อีกส่วนหนึ่งครับบางคนบอกว่าเฮ้ย ของพี่เนี่ยคนที่ไม่เคยอ่านสามก๊กเขาก็อ่านสนุกนะ แต่บางทีพออ่านแล้วเนี่ยมันอยากจะทำให้แบบศึกษาค้นคว้ามากขึ้นนะครับศึกษาค้นคว้ามากขึ้น แล้วเนี่ยคือ จุดประสงค์หลัก ที่ผมลองเขียนดูครับให้มันเอาพุต ความรู้ต่างให้มันจำมันแม่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแบบ แบ่งปันความรู้นะครับแบ่งปันความรู้นะครับ ก็ นี่ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูด เรื่อง ว่าเฮ้ยผม ถ้าพูดถึงเรื่องสามก๊กเนี่ยตัวละครเอก หลักๆนะครับแน่นอนนะครับมีทั้ง โจโฉเล่าปี่ซุนกวนครับเนี่ยคือสามขาอย่างนะครับแล้วก็ จะมี คนคนหนึ่งนะครับที่ ขึ้นชื่อว่าเฮ้ย แบบเป็นเทพแห่งสติปัญญาเลยนะครับเทพแห่งสติปัญญาผู้อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทรนะครับแน่นอนทุกท่านคิดถึงใคร ขงเบ้งใช่ไหมครับใช่ นะครับก็ ขงเบ้งเนี่ยก่อน มาทำงานให้เล่าปี่นะครับก็เหมือนว่าเป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ พื้นที่อยู่บริเวณแคว้นเกงจิ๋วนะครับแคว้นเกงจิ๋ว ตัวเล่าปี่เนี่ยหลังจาก ได้พบกับขงเบ้งแล้วไปเยือนกระท่อมที่โงลังกังนะครับเชิญ ขงเบ้งเนี่ย มาทำงานด้วยนะครับให้มาทำงานด้วยนะครับก็ขงเบ้งก็ช่วยเล่าปี่จนสร้างแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินเป็น1 ใน 3ของจีนได้นะครับและภายหลัง เล่าปี่ตายลงนะครับเล่าปี่ตายลงขงเบ้งก็เหมือนว่าขึ้นมาช่วยลูกชายเล่าปี่ที่ชื่อว่า เล่าเซียนเนี่ยนะครับเป็นอัครเสนาบดีครับกุมบังเหียนนำพาแคว้นจก หรือแคว้นสู่ฮั่นนะครับสืบสานปณิธานเล่าปี่เพื่อ หวังรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งอีกครั้งนะครับหวังรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งอีกครั้ง อันนี้คือช่วงปลายสามก๊กนะครับ แต่จุดที่ผมสังเกตเนี่ยว่าเฮ้ยช่วงที่ทำไมขงเบ้ง ทำศึกกับ สุมาอี้นะครับสุมาอี้อันนี้ผม เดินเรื่องโดยที่อ้างอิงจากสามก๊กฉบับ เจ้าพระยาพระคลังขนนะครับเฮ้ยขงเบ้งเนี่ย ช่วงที่ทำศึกกับสุมาอี้เหมือนว่าเขาเหมือนว่าที่จะเป็นแบบค่อนข้าง พูดยังไงอะเดอะแบกนิดนึงนะครับเหมือนว่าพยายามแบบแบกภาระอะไรต่างๆไว้ทุกอย่างนะครับก็ท่านในหนังสือก็เขียนว่าประมาณแบบโทษโบยตี20ไม้นะครับขงเบ้งก็จะลงมากำกับดูแลด้วยตัวเองนะครับ ก็จุดที่ผมจับหลักๆได้ที่อยากจะมาพูดคุยกันคือว่า เฮ้ย คนเราเนี่ยมันเหมือนว่าแบบ ต่อให้จะ เก่งขั้นเทพแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าแบบขงเบ้งเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับทำงานหนักแน่นอนทำงานหนัก นอนหลับไม่เป็นเวลานะครับ นอนหลับ ไม่เป็นเวลา นะครับกินอาหาร ไม่เป็นเวลานะครับ สุดท้ายขงเบ้งเนี่ย ก็มาป่วยตายคาหน้างานที่ทุ่งราบอู่จังหยวนนะครับ ผมก็เก็บเอามาคิดวิเคราะห์เอ้ยมันจริงเหรอนู่นนั่นผมก็ลองไปสืบค้นทาง หนังสือแบบแนวจิตวิทยานะครับ แนวจิตวิทยา คือเขาบอกว่าปัจจัยหลักๆนะครับ ที่จะทำให้คนเราแบบมีสติปัญญาที่แบบเฉียบแหลมนะครับ แล้วก็อายุยืนนะครับ แน่นอนนะครับ แน่นอน 3 อย่างนะครับ 3 อย่าง อาหารนะครับ อาหาร อากาศ แล้วก็อารมณ์นะครับ แล้วก็อารมณ์ ย้อนกลับมาเรื่องอารมณ์เนี่ยนะครับ ย้อนกลับมาเรื่องอารมณ์เนี่ย ผมก็ลองอ่านดูผมก็คิดจนแบบตกผลึกนะครับ จนตกผลึกได้ว่าเฮ้ย อารมณ์ของคุณเนี่ยนะครับมันคืออนาคตของคุณนะครับ สิ่งที่เราแสดงออกมาทางภายนอกเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบภาพให้ฟังมันคือ ยอดนะครับ ยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ยังมีส่วนที่ยัง เป็นใต้ฐานภูเขาน้ำแข็งอยู่นะครับ ซึ่งไอตัวใต้ฐานภูเขาน้ำแข็งเนี่ย มันเป็นแบบการที่แบบเป็นฐานรากของเรานะครับ แน่นอนหนึ่งในฐานรากของชีวิตที่จะมีผลต่ออารมณ์เนี่ย แน่นอนว่าคือการนอนนะครับ แน่นอนว่าคือการนอน และการที่ขงเบ้งนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย ทำให้อารมณ์เริ่มแปรปรวนคุณเห็นไหมนะครับอารมณ์เริ่มแปรปรวน นะครับ คือ การนอนเนี่ย ถ้าว่ากันตามถูกต้องหลักจริงๆนะครับ เราควรนอนให้ได้วันละประมาณ 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ยกภาพตัวอย่างให้เห็นชัดเจนก็ 4 ทุ่มนะครับถึง 6 โมงเช้านะครับ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเราจะนอนได้ 8 ชั่วโมงนะครับ สำหรับการนอนหลับนั้นนะครับจะแบ่ง stage การนอนได้เป็น 3 ประเภทนะครับ แบ่ง stage การนอนได้เป็น 3 ประเภท 1เนี่ยคือหลับลึก deep sleep 2เนี่ยคือหลับตื้นนะครับ 2 คือหลับตื้น 3เนี่ยคือหลับฝันหรือว่าREM Rapid Eye Movement เดี๋ยวขอเจาะจงวิธีการนอนหลับลึกนะครับ การที่เรานอนหลับลึกเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง ประมาณ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ส่วนการหลับฝันเนี่ย REM sleep นะครับ มันจะอยู่ราวๆประมาณ สัก ตี 2ถึง 6 โมงเช้านะครับ ประมาณนี้แล้วถามว่า แล้วมันสัมพันธ์ยังไงกับสุขภาพร่างกายเรานะครับสัมพันธ์แน่นอนถ้าเปรียบเทียบเนี่ยการนอนเราต้องเก็บให้ครบนะครับ ทั้งหลับลึกหลับฝันนะครับ หลับตื้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบภาพคือว่า การนอนหลับลึกเนี่ยเปรียบเสมือนโปรตีนนะครับ เปรียบเสมือนโปรตีน การนอนหลับฝันเนี่ยนะครับก็จะเปรียบเสมือนไขมันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าร่างกายของเราเนี่ยอาหารที่ทานนะครับ ก็ต้องทานให้ครบทั้งโปรตีนและไขมันนะครับคำถามต่อมาคือเฮ้ย แล้วถ้าเรานอน 6 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับ ถ้านอน 6 ชั่วโมงต่อวัน นอน 4 ทุ่มนะครับ ตื่นตี 4แน่นอนสิ่งที่เราจะได้เนี่ยคือการหลับลึกเต็มร้อยนะครับ แต่สิ่งที่หายไปเนี่ยคือการหลับฝันมันจะหายไป ตื่นตี 4เนี่ยการหลับฝันจะหายไปโดยประมาณ 70% เลยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ถ้าเรานอน 6 ชั่วโมงนะครับ เริ่มนอนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนนะครับ ตื่น 6 โมงเช้านะครับ แน่นอนสิ่งที่เราจะได้เต็มร้อยเนี่ยคือการหลับฝัน REM sleep นะครับ แต่สิ่งที่เราจะขาดหายไปนะครับ คือการหลับลึกนะครับ การหลับลึกเนี่ยมันจะช่วยให้ ความทรงจำนะครับ ซ่อมแซมเสียงสึกหรอ ซ่อมแซมสมองดีขึ้น ส่วนการหลับฝันเนี่ยมันจะทำให้การควบคุมอารมณ์นะครับต่างๆดีขึ้นนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยทำไมเด็ก ที่มันนอนไม่พอเนี่ยมันถึงระหว่างวันมันถึงหงุดหงิดง่ายนะครับ ถึง หงุดหงิดง่าย พูดถึงเรื่องการนอนเนี่ยถ้าเรานอนไม่พอเนี่ย แน่นอนว่าภูมิต้านทานเราจะลดลงแน่นอนนะครับ ภูมิต้านทานลดลง ผมสังเกตเห็น บางคนนะครับ ก็ ฉีด วัคซีนโควิดนะครับ ฉีดไฟเซอร์ด้วยนะครับ ฉีดไฟเซอร์นะครับ แต่ก็ยังติดโควิดนะครับ ก็ถ้า ให้ ผมสันนิษฐานก็คงเหมือนว่าอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องการนอนดึกจนภูมิต้านทานตกเดี๋ยวย้อนกลับมาเรื่องการนอนของขงเบ้งนะครับ ที่หนึ่งปัจจัยเลยที่ทำให้แพ้สุมาอี้คือผมฟันธงเลยขงเบ้งนอนไม่พอจนอารมณ์และร่างกายแปรปรวนนะครับ พูดถึงเรื่อง ความฉลาดเนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องความฉลาดของขงเบ้งกับสุมาอี้นะครับ แน่นอนว่าIQ ของขงเบ้งเนี่ยเหนือกว่าสุมาอี้แน่นอนนะครับถ้าให้ตัดเกรดเนี่ยผม IQ ของเบ้งเนี่ยผมตัดเกรดให้100เลยนะครับ ส่วน IQ สุมาอี้เนี่ยผมสักประมาณ 92 นะครับ 92 แต่อย่าลืมว่า ในร่างกายคนเนี่ยความฉลาด มันไม่ได้มีแค่ IQ อย่างเดียว มันยังมีEQ นะครับ ความฉลาดทางอารมณ์นะครับ ความฉลาดทางอารมณ์ IQ และ EQ เนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับ สัมพันธ์กัน ถ้าหากเราโกรธหรือว่าเรา หงุดหงิดอย่างเงี้ยนะครับ สมองของมนุษย์เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบภาพหลักๆนะครับ จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ จะแบ่งเป็น3ส่วนครับ ก็จะเป็นส่วนเดิมเลยคือสมองของชั้นในสุดสัตว์เลื้อยคลานนะครับ สัตว์เลื้อยคลานนี่จะเป็นสมองในส่วนที่ว่าแบบไม่สู้ก็หนีนะครับ แล้วต่อมาก็จะครอบไว้นะครับ คือสมองส่วนกลางหรือเป็นสมองชั้นลิมบิกนะครับ สมองชั้นลิมบิก ซึ่งสมองชั้นลิมบิกเนี่ยมันจะเป็นสมองที่อารมณ์และความรู้สึกเป็นหลักนะครับ ต่อมา สมองที่ มีเฉพาะในมนุษย์เท่านั้นนะครับ คือสมองส่วน Neocortex ครับจะอยู่บริเวณรอบนอกนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้แต่อารมณ์นะครับ แบบมีอารมณ์เข้ามาครอบงำไอ้รักโลภโกรธหลงอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ สมองส่วนกลางเนี่ยที่เป็นสมองชื่อว่าสมองส่วนลิมบิกครับ มันก็จะครอบงำสมองทั้งหมดเรานะครับ นั่นจึงแปลงให้เหตุผลว่า เรามีอารมณ์ครอบงำเมื่อไหร่อ่ะแปลว่าเราไม่สามารถใช้สมองมนุษย์ได้ทันที นะครับ นั่นจึงมีคำศัพท์มากมายเฮ้ยอย่าให้อารมณ์ครอบงำโกรธคือโง่โมโหคือบ้านั่นแหละคือ โง่เพราะว่าเราไม่สามารถใช้สมองส่วน neocortex ที่มีเฉพาะในมนุษย์ได้นะครับ ก็ย้อนกลับมาเรื่อง อารมณ์กับ การนอนนะครับ มันก็จะมีเหมือนว่าศัพท์อีกประเภทหนึ่งคือ PQ นะครับ PQ คือความฉลาดของร่างกาย แน่นอนว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยนะครับอ้างอิง งานวิจัยนะครับจากดร.ชิออนคาบาซาวะนะครับของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็พบว่ารวมถึง งานอ้างอิงของ ดร.แมทธิว วอลเกอร์นะครับ ก็จากประสบการณ์ศาสตราจารย์ด้านการนอนกว่า 20 ปี แล้วก็ค้นพบว่าการที่เรานอนน้อยกว่า 4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มันจะทำให้ในสมองเนี่ยอะมิกดาลาครับที่อยู่ในแกนสมองเนี่ยพร้อมที่จะทำงานมากขึ้นถึง70%นะครับถึง70%คือถ้าเรายอมปล่อยให้อะมิกดาลาทำงานเนี่ย แน่นอนถ้ามันทำงานเนี่ยมันจะไปกดทำงานปุ๊บสมองส่วนลิมบิกมันจะเข้าครอบคลุมทันทีความฉลาดทางอารมณ์จะหายไป การที่ขงเบ้งนอนไม่พอนะครับแน่นอนมีผลกระทบแน่นอนภูมิต้านทานตกนะครับอารมณ์แปรปรวนนะครับเมื่ออารมณ์แปรปรวนเนี่ยนะครับมันก็สัมพันธ์กับความฉลาดทางสติปัญญานะครับความฉลาดทางสติปัญญาแล้วอีกความฉลาดหนึ่งที่อยากมาพูดคุยกันนี้คือ SQ นะครับ Spirit Intelligence นะครับหรือแปลว่าความฉลาดทางทัศนคตินะครับ ความคิดที่ชี้นำ ความฉลาดนั่นเองครับก็ซึ่งไอตัว IQ EQ PQ นะครับความฉลาดทางร่างกายและ SQ ทั้ง 4Q เนี่ยสัมพันธ์กันทุกด้านนะครับสัมพันธ์กันทุกด้านนะครับสัมพันธ์กันทุกด้านคือถ้า PQ ถ้าร่างกายเรา นอนไม่พอหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมานะครับแน่นอนถ้าเราป่วย ทัศนคติเราก็อาจจะแบบ ไม่อยากที่จะทำอะไรอยากรักษาตัวให้ฟื้นก่อนความฉลาด สติปัญญาย่อมลดลงตามแปรผันตาม ยิ่งความฉลาดทางอารมณ์นี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้ถ้าคุณอยากจะ ฉลาดกว่าขงเบ้งนะครับแล้วถ้าไม่อยาก มีอายุสั้นป่วยตายคาหน้างานแบบขงเบ้งเนี่ย พื้นฐานเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับนอนหลับให้เพียงพอนะครับนอนหลับให้เพียงพอนะครับ ย้อนกลับมา สุมาอี้เนี่ยเป็นคนที่ อาจจะสู้ซึ่งหน้าขงเบ้งไม่ได้นะครับอาจจะสู้ซึ่งหน้าขงเบ้งไม่ได้แต่เขาค่อนข้างที่จะสมดุลในชีวิตนะครับนอนหลับเพียงพอนะครับ ควบคุมในสิ่งที่ควบคุมได้นะครับ สิ่งไหนที่ควบคุมไม่ได้ก็ต้อง ปล่อยวางช่างมันนะครับ ก็ต้องยอมนะครับ ก็ต้องยอม นั่นคือ หนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมคู่นี้สู้กัน คนที่ชนะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเสมอไปนะครับ เพราะว่า ตามทฤษฎีเกมเนี่ย คนที่อยู่รอดคนสุดท้ายนะครับ คือผู้ชนะนะครับ แล้ว นั่นคือพอขงเบ้งตายปุ๊บสุมาอี้ก็อาจจะเหมือนว่าวางรากฐานให้ลูกๆหลานๆตัวเองเนี่ยเป็นคนรวบรวมสามก๊กเป็นหนึ่งนะครับ นั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าเฮ้ยทำไมสามก๊กเนี่ยถึงจบลงด้วยชัยชนะของตระกูลสุมานะครับตระกูลสุมานะครับ ก็ วันนี้ก็อยากจะมา คุยกันถึงเรื่องขงเบ้งกับสุมาอี้นะครับ ก็สำหรับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็นี่เลยมีในหนังสือเล่มนี้นะครับ มองขาดทะลุแก่นคัดมาเน้นๆอ่านแล้วสนุกนะครับหนังสือ สำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊กนะครับ ก็ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มีในเล่มนี้แน่นอนนะครับ มีในเล่มนี้และ มีงานเขียนที่ว่าแบบเด็ดดวงสะท้อนใจมองขาดทะลุแก่นนะครับ สามารถอ่านได้ในเล่มนี้นะครับ ก็เล่มนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทาง Lazada นะครับ Shopee นะครับ ก็ JD Central ก็มีนะครับ แล้วก็รวมถึงตาม ร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็สามารถไปหาซื้ออ่านนั้นได้ครับ ก็เป็น กำลังใจให้ทาง ผู้เขียนนะครับ ก็ในการทำเอาพูดต่อไปนะครับทำเอาพูดต่อไปก็วันนี้ก็มาลองพบปะนะครับ ลองพบปะลองเทสกล้องดูนะครับ ก็ เห็นมีท่านผู้อ่านหลายคนก็อยากบอกว่าเฮ้ยผมอ่านเนี่ยอยากให้ลองทำพอดแคสต์ทำซีดีบ้างครับเผื่อบางทีผมขับรถไป จะได้ฟังได้นะครับ ก็ ผมก็คิดที่จะทำมานานแล้วครับ แต่ก็ยังหาจังหวะไม่ได้ทีก็เลยวันนี้ก็ลองแบบ ก็เลยลองทำดูครับ แล้วก็ ถ้าทำดูแล้วมีความสุขก็อาจจะภายหน้าก็อาจจะมีแบบก็ทำอีกก็รวมถึงอาจจะมีไลฟ์สดนะครับพูดคุยพบปะกับผู้ที่ชื่นชอบสามก๊ก ชื่นชอบแบบแนว ประวัติศาสตร์จิตวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ แล้วก็รวมถึงอาจจะสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะแบบมีร่วมกิจกรรม กินกาแฟพบปะกันอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็ สนุกสนุกครับพบคุยพูด แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมมากครับ สวัสดีครับ